สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม xtar sound เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา สาธิตวิธีการทำซีนไฟแบบ strobe นะฮะก็คือกระพริบนั่นเองนะครับ strobe เอาวันนี้เอา strobe แบบ strobe แบบ ทีเลยนะครับ แบบ เพลงจังหวะมันๆเลยครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยครับผมทำผ่านบอร์ด Pearl สองพันสิบ เหมือนเดิมนะครับของ ไอ โฟร์ Lite นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะเปิดแสง beam ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดแสง beam ขึ้นมาก่อนนะครับอ่าเปิดแสง beam ขึ้นมาก่อนครับอ่า dimmer ขึ้นมาก่อนนะครับอ่า ก่อนอื่น ผมแผ่นไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ beam คู่นอกมันกระพริบก่อนโดย เปิดโปรแกรมชัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวความเร็วสัก ประมาณนี้ครับมันชัตเตอร์เรียบร้อยครับ จากนั้นครับเดี๋ยว beam คู่ในก็จะทำให้เปิดชัตเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันมันมาอยู่ dimmer นะครับ โปรแกรมมันครับเดี๋ยวทีๆเหมือนกันนะครับ ทีๆไปเลย อ่าประมาณนี้นะครับ พอเราได้ beam มันมันอะไรครับ พอได้ beam มันเป็นชัตเตอร์เสร็จเรียบร้อย ผมก็จะทำ พา led เป็นชัตเตอร์เหมือนกันนะครับแล้วก่อนอื่นเปิด dimmer มันขึ้นก่อนนะครับ อ่าโดยทำเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือทำให้ชัตเตอร์มัน มันอะไรครับ มันมันกระพริบเกือบทั้งหมดเวทีเลยแหละครับ พูดง่ายๆคือคนแก่ดูไม่ได้ครับลายตาเลยนะครับ ตาลายเลยนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวช้ากว่านี้นิดหน่อย อ่าประมาณนี้นะครับ เพลงเร็วๆไปเลยนะฮะเร็วๆไปเลย อ่าต่อไปครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีผมต้องทำตัวนี้อีกนะครับอ่า อ่า สอง สามหกอ่าโทษที อ่าเราเราจะได้กระพริบทั้งหมดเลยครับ บนเวทีเดี๋ยวผมเปิดให้มันกระพริบทั้งหมดก่อนครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำงาน ทำให้ beam มันเคลื่อนที่นะครับ โดยใช้ Shape Generator นะครับ Shape Generator Playback ครับ เอาเป็นแบบ Cycle Event เลยครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าแล้วผมก็จะเร่ง speed มันนะครับ ให้มัน speed เยอะๆสักหน่อย จากนั้นทำทรายมันกว้างๆครับอ่า ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะเป็น strobe แบบ เพลงเร็วแบบ แบบ ห้าวๆนะฮะห้าวหันอ่าลองลองใส่เพลงดูครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นซีนที่ เอ่อเป็นแบบ strobe นะฮะ strobe เพลงแบบตาลายเลยนะฮะก็ลองไปทำดูใส่บอร์ดอื่นนะฮะผมก็สาธิต ซีนผมก็เข้าให้ดูนะ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยในที่ด้วยนะ มีอะไรสงสัยเม้นได้ครับ อยากให้ทำอะไรเม้นด้านล่างได้ หรือ inbox มาได้ สนใจอยากติดต่อซื้ออะไรซ่อมอะไรนะครับ ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับผม